ตักเสียงเข้าไหมตัก
ไปเร็วแบตจะหมด
อ๋อได้ได้ได้
จะสั่งคู่กับพี่อ้ำขา ได้ค่ะ
พูดไปเลยพูดไปเลย
ดีเลยครับเพราะว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์คู่เราก็ต้อง
มือถือพวกเราถอยหลัง
ขยับค่ะ
โอเค
น้องใหม่พี่อ้ำบอกว่าได้เรายังให้เกียรติน้องใหม่สัมภาษณ์
ได้
เรียกครับ
อ่ะสัมภาษณ์ได้ยังคะ อ่ะสัมภาษณ์ได้ยังคะเออ
หนึ่งแป๊บนึง
เออถ่ายกันไม่จบ
จริงๆหอมมากแต่ชุดนี้มันต้องหอม
โอเค มาพี่ตี รับ
วันนี้มาออกงานกับน้องใหม่
น้องใหม่ น้องใหม่ล่าสุด
น้องใหม่ในวงการ ร้ายยังไง
ได้ยังไงครับ
ส่งทุกวันเลย
โอ้
คือเวลาเรารู้ว่าเราต้องถ่ายพรีเซนเตอร์ที่เป็นแบบด้วยกันเราก็อยากสวยกว่าอ้ำ
พี่เอกันซีนพี่อ้ำเหรอครับ
พี่เออยากตัวเล็กกว่าอ้ำแล้วพี่เอเสมอว่าพี่เอคนเดียวเท่านั้นที่จะฆ่าพี่อ้ำได้
พี่อ้ำยอมไหมพี่อ้ำยอมไหม
พี่อ้ำยอมไหมคะพี่อ้ำ
แยกห้องแต่งตัวครับ
อ่า
แล้วก็เลยต้องเดินไปคารวะนิดนึงอ้ำขาน้องใหม่ในวงการขออนุญาตสวัสดีพี่อ้ำนะคะ ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวนะคะพี่อ้ำ เหนื่อยมากอ่ะเป็นพี่ของอ้ำเหนื่อยจริงๆ
เออ
ค่ะ แล้วก็ไม่บอกน้ำหนักด้วยว่าน้ำหนักลดลงเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วให้ทุกคนเก็บเป็นความลับ แล้วมีการบังคับอีกว่ากินให้เห็นเดี๋ยวนี้โทรถ่ายรูปมาด้วยส่งมาให้ดูคือแบบเป็นผู้จัดการนะค่ะไม่ใช่เป็นรุ่นพี่แล้วอ่ะ เขาแค่ดูนิดเดียวอันนี้แบบเธอไหนท่องให้ดูซิว่าพูดยังไงสคริปต์ยังไงทุกอย่างตรงไหมคือแบบ
คนนี้โทรไปบีบงานเขา
โทรไปบีบงานพูดให้ฟังเดี๋ยว
อะไรเลยน้องใหม่อยากจะแบบว่า
น้องใหม่ขอนอนน้องใหม่ขอเอาผิวอะไรเนี้ย ขอนอน18 ชั่วโมงอะไรเนี้ย พี่รุ่นพี่ในวงการก็ดูตลอดว่าดูแลตัวเองบ้างหัดกินบ้างเดี๋ยวแบบเป็นลมเป็นแรงอะไรเนี้ยแบบคือจริงไม่ใช่อิจฉาอยากให้เราแบบไม่สวย
เหรอ
พี่เอก็ขอบคุณ ไม่ได้งานรับรางวัลโอเคโอเคไม่น้องอ้ำเราก็ดีใจที่คนเห็นค่าของเราว่าเราสามารถเป็นพรีเซนเตอร์ได้อย่างเงี้ย คือถ้าทุกคนรู้ในชีวิตวงการบันเทิงพี่เอไม่ได้อยากเป็นผู้จัดการดาราเลยที่เข้ามา
อยากเป็นดารา
เป็นดารา
พี่เออยากเป็นดาราสาวท่านหนึ่ง
อ่า
วันนี้
เป็นดาราคนหนึ่ง แล้ววันนี้ให้เขาตามงานเขาไม่ตามเพราะเขาแบบคิดว่าเขา
เขาเป็นดาราแล้ว
จริงๆพี่อ้ำบอกไหมว่าการที่เขาเป็นดาราต้องมีคุณสมบัติอะไรยังไงบ้าง
พูดสิ
อ่ะ
ก็เป็นพี่เอนี่แหละค่ะ บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองถ้าเธอทำอะไรไม่ได้เดี๋ยว น้องพี่อ้ำจะสอนรุ่นน้องเอศุภชัยเองอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแบบเห็นในชุดวันนี้แบบทองนิดนึงเขาก็บอกว่าเนี่ยจริงๆตัวจริงผอมกว่านี้อีกนะ
อืม
ดีมากอย่างเงี้ยดีกว่าที่เราเคยทำให้เขาอีกเลย
ไม่
ไม่รู้ก็เธอบอกฉันว่า
อย่างเดียว
เออ
ถ่ายคลิปวิดีโอให้ทีละ20,000 20,000
เออเออ
ใจดีอ่ะ
วันนี้น้องใหม่
พี่เอต่อหน้าคนอื่น
พี่อ้ำวันนี้น้องใหม่ทำได้ดีไหมคะ
ขอโทษน้องใหม่
น้องใหม่ทำได้ดีไหมเอ่ยวันนี้
ทำได้ดีไหมน้องใหม่
ทำได้ดีแต่เราไม่ได้คุยเรื่องนี้นะมันเหมือนว่าคู่แข่งกันเนาะ
อ่า
ถ้าโทรหาเขาก็บอกว่าพี่นอนแล้วนะ มีงานให้เอาไหมเอาแล้วให้ตอบว่าอะไรอ่ะให้เรา พูดให้ฟัง
เออพูดด้วยฟัง
เอ๊ะไม่เป็นเหรอ
เออเออ
เออพี่เอ็มจัดการเอง
เออ
ให้คะแนนวันนี้ไหมคะ ก็ดีค่ะเขาตั้งใจแล้วเขาก็ดีใจที่ได้เจอทุกคน
ใช่พี่ดีใจที่ได้เจอพี่ๆน้องๆนักข่าวทุกคนด้วย
ไม่ต้องร้องไห้ต่อ
ไม่ตอนหลังเลย
สอนงาน
พี่ตื่นเต้นไหมครับได้รับพรีเซนเตอร์ในรอบแบบหลายปีหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ
ตื่นเต้นที่ได้อยู่ใกล้พี่อ้ำแต่ว่าคิดในใจว่าถ้าเราทำผิดพี่อ้ำจะดุเราไหมอย่างเงี้ยเหมือนเมื่อคืนอ่ะนอนไม่ค่อยหลับเลยคิดในใจว่าแล้วเราจะเดินหลังอ้ำยังไงดีให้อ้ำรู้สึกว่าเราไม่ขโมยซีน
เคยพูดวันนึงที่จำได้เธอบอกว่าถ้าเป็นใครก็ติดอั้มพัชราภาก่อน เออเคยพูดหลายปี
อย่าจำสิ
เป็นดาราต้องติดอั้มพัชราภา
พี่เอไม่ใช่เป็นคนใจชั่วร้ายขนาดนั้น
ขอถอนคำพูดเลยไหมครับพี่เอ
คือตอนแรกคิดกลางคืนเมื่อคืนเลยว่าในเมื่อตัวเปลี่ยนแล้วเล็กลงเราจะพูดเสียงสองได้ไหม
เออเออ
แกล้งเล่นกันต่อ
หลังจากทานผลิตภัณฑ์นี้ก็ยืมชุดพี่อ้ำมาใส่
โอ้โหคือเล่าให้ซื้อ เธอใจดีเลยชุดเธออ่ะเธอก็ขายตลอดเธอที่จะให้พี่บ้าง
ขายก่อนจะขาย20,000
แล้วเขาขายไหมล่ะเธอรู้ไหมฉันติดกระดุมไม่ได้
อยากบาทเธอนะ ว่าเอ๊ะไปเปลี่ยนเรื่องอื่น
โอเค
พี่อ้ำกลัวหลุดใช่ไหมครับ
คือพี่เอซื้อชุดพี่อ้ำแล้วเมื่อก่อนอ่ะเราก็ยังปั้นดาราน้องๆผู้หญิงบ้างแต่ตอนนี้
ค่ะ อืม
อืม
ก็ไม่มีใครเลยมีแต่แค่อ้ำพี่อ้ำคนเดียว
อืม
อืม
เราก็ซื้อแล้วเราไม่รู้จะเอาไปให้ใคร
ค่ะ
เราก็ต้องเอามาดูแล้วก็
แล้วพอดีเลย
อย่างนั้น ฉันก็ต้องใส่เองสิในเมื่อดารา
เออ
แล้วน้องอ้ำอะไรอย่างเนี้ยค่ะก็เลยเราใส่เองแต่เรายังติดอกติดอะไรแบบนี้ค่ะเพราะบางทีโครงสร้างของ
เพราะโดนมีหน้าอก
สรีระของพี่เออะอนาโตมีมันไม่เหมือนน้องอ้ำอย่างเนี้ยพี่เอก็เลยแบบลดไปเรื่อยๆก็ผอมลงก็ใส่ได้น้องอ้ำอย่าเพิ่งหันหน้าหนีดิครับนักข่าวเขาอยากฟังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกินเข้าไปนะคะแล้วมันก็ได้ช่วยระบายแล้วเราก็ใส่เสื้อผ้าน้องอ้ำได้แล้วค่ะทุกวันนี้นะคะน้องอ้ำขาต่อไปน้องอ้ำก็ไม่ต้องเอาเสื้อไปขายคนอื่นแล้วนะ
อืม
ได้ค่ะนี่ยาวมากแล้วเธอจะซื้อรายการไหนไหม
คะขายพี่เอคนเดียว น้องอ้ำขาโอเค
ใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ
เอาเอาตัว ฝากละกันฝากสำหรับ
ฝาก
ฝากสำหรับพรีเซนเตอร์
เขาก็ฝากนะคะเราสองคนที่จะถอยหลัง
โอเค
หันหน้าเดี๋ยวเธอกันกินฉันหรือเปล่า
เดี๋ยวเธอสวยอย่างฉันอย่างเงี้ยให้ฉันยืนตรงกับเธอฉันจะหน้าใหญ่ฉันก็เลยถอยหลังแค่นี้
เออ อ๋อ
อ๋อ
อ่า
มันมีหลักนะเออ
มันคือเทคนิค
พี่ก็จะให้เกียรติในการที่แกล้งสายตาไป ก็เราก็ขอฝากนะคะเราสองคนนะคะก็คือฝากตัวใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะที่
ครับ ทานน้องอ้ำ
เราได้รับพรีเซนเตอร์ตัวนี้เราทานเองด้วยก็ลองทานก่อนที่เราจะ
ใช่เพอร์มี่ ค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ค่ะก็ฝากไว้นะคะเรารู้ว่าตัวกำลังจะตายแล้ว
พี่เอก็เหมือนกันค่ะขอฝากด้วยนะคะที่พี่เอทานเข้าไปมันช่วยให้เรา ในระบบขับถ่ายแล้วก็หลายๆอย่างนะครับผิวพรรณด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างในสำหรับพี่เอนะคะ
ก็ผิวพรรณก็สวย
แต่ว่าอยากสวยให้ดูมากเลย
เราก็จะฝาก
โอเคโอเค นะคะพี่เอขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ขอบคุณ
โอเค
มันมีคนสองคนเดี๋ยวเราไม่ค่อยรู้ว่าจะเจออะไร ความสัมพันธ์มันเป็นยังไง
ไม่ค่อยเจอกันเลย
อืม
นานมากนี่คือนานแล้วค่ะ
ด้วยเหตุอะไรครับคุณพี่
ไม่เขาไปงานแต่งงาน
โอ้
แล้วเขาก็ไปเจอคนที่มีความเสี่ยง
อ๋อ
อ๋อ
เสร็จแล้วถ้าไปเจอไปกินข้าวถ้าเจอคนที่มีความเสี่ยงก็เราต้องแยกกัน10 วัน
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่กุมภายันตอนนี้
ก็ยังไม่ได้เจอ
คือเขาเสี่ยงบ่อยเหรอคะพี่อ้ำ
ก็ยังไม่ได้เจอ
ไม่แต่ก็คือไม่ได้เจอไม่ได้คุยอะไรกันเลยอะแต่เล่นเกมด้วยกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็คือไม่ได้ไปเจอเลย
อืม
เขาพี่อ้ำ concern เรื่องโควิดมาก
ถ้าจะเห็นอันเจออันที่อยู่ชอบอยู่บ้าน
ๆอืมอืม
ถ้าเป็นงานที่เลี่ยงไม่ได้ก็ไปอย่างเงี้ยไปทำงานบ้างเพราะว่า2
อืม
ปีที่ผ่านมาเงินหมดเนาะ
ใช่
ค่ะ
ใช่ก็
หันเรามาทางเรา
พอเสี่ยงอย่างวันนี้พอเสี่ยงปุ๊บอ้ำก็จะต้องระวังตัวเอง
ค่ะ
หลายวันเลย
อืมอืมอืม
คือปกติอ้ำมา2 ปีอ้ำใช้ชีวิตแบบเงียบๆคนเดียวตั้งนานแล้ว
อืมอืม
โควิดมันก็ห่างกันจริงๆอ่ะที่มันห่างกันทุกคนก็คงเป็นนะคะ
อืม
แล้วน้องอ้ำอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ
ค่ะ
งั้นเราก็อยู่คนเดียวไปเลยเราสบายดีแต่เล่นเกมด้วยกันอยู่ค่ะ
สบายใจ
ยัง ยัง
ยังไม่รู้ว่าเขาว่า เป็นแค่เจ้า
เจ้าบ่าว
มันจะ
บ่าวค่ะเขาต้องไปตั้งหลายงานนะคะ
ค่ะค่ะ
เขาจะเป็นต้องไป
คือเขาเจอคนเยอะเราก็เลยไม่ได้เจอ
ใช่ค่ะแล้วครั้งสุดท้ายก็ไปกินข้าวเจอคนเสีย
ขนาดพี่เอไปไหนน้องอ้ำก็ให้ไปหาน้องอ้ำ
อ้ำโทรตลอดเลยว่าต้อง
อืม
อืม
มานะอาจจะเป็นคนที่ช่วยอ้ำแก้ขัดงานบ้านต้อง
ค่ะ อืมอืมอืม
มั่นใจอย่างที่อ้ำถอดโรงเรียนคือก็เพราะว่าเขาตรวจ PCR
เอที่
PCR
ก่อน
นะ
ค่ะ
ไม่ได้ตรวจแค่ ATK
อืมอืมอืม
ครับใช่
ถ้า ATK ก็จะ
ไม่
ต้องแอบคือไปไหนมาต้องแอบตรวจ PCR
อืม
แสดงว่าหลังจากนี้ถ้าได้เจอก็จะได้เห็นซิงเกิลใหม่ของพี่อ้ำกับพี่พกชอบร้องคาราโอเกะกัน
ใช่ไหมคะ
รู้สึกยังไงแบบว่าคนชอบเอาคลิปมาแชร์กันแบบร้อง
คน
ไม่เราโลกร้อนมันต้องดูน้อยลงแล้วนะคะ น้อยลงแล้ว
อืม
น้ำข้าวแบบนิดนึง
ให้พี่อ้ำสัมภาษณ์เลยเพิ่งคุยกับพี่อ้ำเมื่อตอนเช้าเองค่ะเรื่องละคร
ยังไงล่ะคะพี่
ไม่พูดเลย
พี่อ้ำบอกว่าเหนื่อยแล้วทำงานเหนื่อยอย่างเงี้ย หมายถึงว่าจะเล่นละครพี่เอพี่เอโตไปอย่างเงี้ยค่ะน้องอ้ำก็
อืม
ค่ะ
บอกว่า
พี่เอขอให้เล่นละครต่อ
ขอให้ใช่
พี่เอก่อนค่ะ
อืม
ใช่ขอให้เรื่องของพี่เอก่อนอย่างเงี้ย
ก็คือยังไม่หยุดยังไม่ลาใช่ไหมคะแม่
อย่าเพิ่งลานะคะน้องอ้ำพี่เอขอเพื่อทุกคนทั้งประเทศนะคะน้องอ้ำขา
อย่าเพิ่งลา เออ
ไม่อยากดูฉันเล่นละครแล้วค่ะ
ไม่จริงคนอยากดู
บอกไม่ต้องพูดเดี๋ยวคุยกันที่บ้าน โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะ
โอเค
ค่ะ
อ่ะ insert
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวพี่เอเดี๋ยวพี่เอ
ไม่ต้องไม่ได้ insert คู่กันเลย
อืม
เดี๋ยวพี่เอเดียว
ใช่เดี๋ยวพี่เอ
สวยค่ะ
มาแล้ว